ในราคาเพียง 21,000เฮ้ย 21,000 ก็ได้ 4060 ไปใช้แล้ว เดี๋ยวมาดูว่าได้อะไรบ้าง CPU นี่วางอยู่อย่างนี้แล้วนะครับ สงสัยอะดีว่าเป็นตัวอะไร นี่ Ryzen 5 4500 6 Core 12 thread นะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่มีกราฟิก on CPU นะ จะมีไปทำไมเรามีการ์ดจอแยกอยู่แล้วนะครับ แรงอยู่แล้วนะครับ 21,000 ได้อะไรมาดูเครื่องนี้เลยฮะ CPU ที่บอกไป Ryzen 5 4500 การ์ดจอ RTX 4000 Series 4060 8 GB Inno 3D RAM 16 GB DDR4 Bus 3200 ตรงนี้ใช้เป็น Kingston Fury Beat 16 แถวเดียว Motherboard A520M Storage M.2 512 GB เรียบร้อยแล้วราคานี้จาก Apacer Read Speed เท่าไหร่นะ 3,500 ป่ะ 3,500 นะ read speed สูงมาก Power 600 วัตต์ Sigma Tech ประกันศูนย์5ปี แล้วก็ตัวเคสตัวนี้มีชื่อว่า V200 จากแบรนด์ Notion eSport ฝาข้างเขาจะเป็นฝาข้างทึบนะฮะ จะมีรูระบายวงกลมนิดนึง